ครับผมตอนนี้เราอยู่กับ Pokemon Black ทู ครับผม ตอนนี้เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับแชมป์ Pokemon ลีกแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราขอเดินทางขึ้นไปหาแชมป์ก่อนครับผม ซึ่งแชมป์เนี่ยจะใช้ Pokemon ประเภทมังกรนะครับผม อาจจะเจอวาตารุก็เป็นไปได้ครับ ผมไม่รู้ว่าเขาคือใคร อ่า ผมม่วง ใช่เลยครับผม เป็น อ่า นางเอกภาค Black White แน่นอนครับ ที่ตามชา ซาโตชิครับผม โอเค เราจะขอเอาบอยเซลนำครับผม สวิส เดี๋ยวขอเติมด้วยก่อนครับ หลังจากที่เราไปสู้กับ อ่า เทพทั้งสามคนครับ สี่คนครับผม กว่าจะผ่านมาได้ครับ ไปดู part ที่แล้วครับผม เอาละ เราขอฟื้นเลือดโดยการใช้ รีไวท์ ถุย นี่ อ่า อีวีครับ ตายครับผม อ่า เอมบ้าก็ตาย Super Potion เติม เติม ซึ่งเอมบ้าเนี่ยตอนนี้ อ่า Flame Power ได้หมดลงแล้วครับผม ใช้ครบ สิบห้า ครั้งแล้วครับ ใช้ครบไปแล้วครับ โอเค เติมครบแล้วครับ แล้วก็ T R T M I Beam ครับผม ซึ่งจำเป็นมากครับ I Beam ครับ ซึ่ง Pokemon เพศมังกรเนี่ยจะแพ้ อ่า ธาตุน้ำแข็งครับ ซึ่งมีตัวเดียวที่ใช้ได้ หา เลิร์น เราให้บังคับให้นายเรียนแล้วใช่ไหม เรียนไปแล้วครับผม โอเค ไปเลยนะ Welcome to Challenger ชื่ออะไรวะ จำไม่ได้ครับผม เอาละ การต่อสู้ครั้งสุดท้ายครับผม กับแชมป์ Pokemon ลีก ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ลุย อ๋อ ไอริส โอ้ ผมลืมชื่อเธอไปได้ยังไง Pokemon มังกรตัวแรกครับผม เฮเดนเยีย เอ้ย ไม่ใช่ ไฮเดรน ไฮเดรน ก้อน โอ้ ชื่ออ่านยากช่างพ่องครับผม ไปครับผม เซิร์ฟบ้านเตีย แป๊บหนึ่ง ไอบีมครับผม ดราก้อนพอส เอื้อ ตาย โอ้ พระเจ้า โหดมาก เอา อะไรมาสู้ เอมบอมา ดราก้อนพอส ไม่ตายครับผม เซฟสอง ในสุดเราก็จะได้ Flame Charge สักที ทุย เซิร์ฟ เอื้อ ไม่ได้ครับผม เอาตัวนี้มาใช้ไม่ได้ครับ ความเร็วมันสูงมากครับ มันเลเวลเยอะกว่าครับผม Dragon Pulse เซฟสอง แคซอส Super Effect Flame Power ใส่เราครับ เอานะ เอฟ สาม แคซอส โอเค ใครหนึ่งตัว อาร์เคนท็อปครับผม อาร์เคนท็อป ไม่ใช่ Pokemon มังกรนี่หว่า โอ้ Pokemon ธาตุหิน แล้วก็ไฟครับผม หินไฟ แพ้น้ำ เซฟห้า ไฟ น้ำครับผม บอสเซลออกมา ไฮโดรปั๊ม ล็อกไซ ไฮโดรปั๊ม มิด โอ้ พระเจ้า ไฮโดรปั๊มมิด บอยเซลเอ้ย ขนาดกายร่างเป็นโฟเซลนะ เอ็งยังมิดอีกเหรอ อะ เซิร์ฟ แอโรบัส อ่าตาย บอยเซลเอ้ย เอาตัวอื่นก็แล้วกัน ทาคิเรออนออกมา หินต้องปะทะหินนะผม มา เจ็ด ล็อกไซ แอโรบาร์ อืม เออ super effect แปด ล็อกไซ ฟูริสโต มา เอาอีกไหม เก้า ล็อกไซ ไม่ได้ครับ ซึ่งไม่สมควรเลยครับที่จะ ดูดเลือดมันครับผม เติมเลือดดีกว่าครับ Hyper Potion มา Not very effect ครับ แคซอฟ Flame Power ครับผม ตายแบบนี้ตายครับผม ไม่ตายเว้ย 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 ไม่ตาย สแกซอส อืม จำกัด กำจัดตัวที่สามได้แล้วผม โอเคเหลือมันเหลืออีกสามตัวผม ลาพาร์ ลาพาร์ Pokemon ธาตุน้ำ ธาตุน้ำ น้ำแข็งครับผม ซึ่งจะเอาชนะตัวนี้ได้เนี่ย ต้องใช้ Pokemon ธาตุพืชนั่นเองนะครับผม ซึ่งเราใช้อยู่ครับผม งั้นขอ save ครับผม save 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 โอเค ไม่เปลี่ยนครับ ลาพาร์ save หนึ่ง อีก้าได้ Super Effect Surf ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร Surf ไม่เป็นไร มันขี้ด้วยครับผม สาม อีก้าได้ Super Effect Ice Beam ตายครับแบบนี้ตายครับ แค่ได้ใช่ไหมเมื่อกี้จบที่ตรงตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ต้องเติมเลือดครับผม ไม่ใช่ว่ะ ต้องเติมเลือดตั้งแต่ตรงนี้เลยครับผม เติมครับ ฮะ super effect ครับผม สี่ กิก้าดอย อย่านะ อย่านะ ไอบีมาแล้วครับผม อือหือ โอเค เจ็ด ก็ได้ ได้แล้วผม โอเค อีกสองตัวครับผม อีกสองตัว ต้องชนะได้อีกสองตัวครับผม อารอน อารอน save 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 อารอน Pokemon ธาตุเหล็ก เหล็ก หรือมันธาตุเหล็ก เอา สายฟ้ามา เฮ้ย อีวีสายฟ้าของเรา โอเค save หนึ่ง ขอ Thunder Wave ก่อนก็แล้วกัน ไป ติด Paralyze ไป อืม เยี่ยมครับ เป็นการเปิดได้เยี่ยมมากครับผม Thunder อืม เรียบร้อย Thunder เปลี่ยง เรียบร้อย เออ ตัวสุดท้าย โอเค save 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 โอเค จะร้ายจะดีอะไรก็ช่างครับผม ตัวสุดท้ายนี้เราจะใช้อีวีสายฟ้าครับผม ไม่ใช่อะไรนะ อันนี้ Pokemon ตัวแรกของอ่าไอไอไอลิสครับผม เนี่ย ตอนนี้เป็นร่างสามเลยครับผม Thunder Wave ยังไงก็ต้องให้ติด Paralyze ไว้ก่อนนะผม จะยอมตายก็ต้องให้ติด Paralyze ครับผม โอเค มา เอ็มบ้ามา เฟรมชัด อีไม่เข้า เอ้ย เซฟไหนวะ เซฟสอง สเต็ง อ่ะ แค่นี้พอครับผม สเต็ง Pokemon ตัวแรกต้องสู้กับ Pokemon ตัวแรกเหมือนกัน เรามาตัดสินกันตรงนี้เลยดีกว่า ไอริส เรามาตัดสินกัน ซึ่งผมมา Flame Power ไม่เหลือแล้วผม เรามาตัดสินกันด้วย Pokemon ตัวแรก แดง แดง ตาย อืม เรายังมีบอยเซล อ่ะ โอบาไลออนออกมา งานนี้กินหมูครับผม Pokemon ตัวสุดท้าย สแคสซอส เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วล่ะ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย ชนะแชมเปี้ยนไอริสเรียบร้อยแล้วครับผม อืม ชึบ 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 ไป go So this room the hell for of fame อืมอืมอ่านไม่ออก ช่างมัน เอาเครื่องรักษาครับผม เครื่องรักษา Pokemon หลังจากที่เราสู้มาห้าคนติดครับผม ขอบคุณที่ชมครับผมตั้งแต่ตอนนี้ครับผม โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ชมตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนสุดท้ายครับผม เอาละ ก็ขอบคุณที่ร่วมชมกันมาอย่างยาวนานนะครับผม ตอนจบที่ part ที่เท่าไหร่วะเนี่ย ยี่สิบสามพอดีครับผม อืม อีวีเวลหกสิบเอ็ดครับผม ใช้เวลา ยี่สิบแปด ชั่วโมงกับอีก สามสิบสอง นาทีครับผม เหมือนจะเยอะกว่าภาค <laughs> HeartGold อะ Challenge Mode Unlock ปลดล็อกให้ครับผม